นานมาแมงแท้เขาก็หิวนี่คนแห่งขาลุ่งอยู่นี่หิวข้าว
แม่มาแล้วแม่มาแล้วบักนะ
จากแม่นเฮ็ดหยังอยู่ยังแม่นโดนเว้ยถ้าเป็นกรรมกรนี่คือสีสางคฤหัสถ์ทัดมาเฮ้าพุ่นแล้วพระราชวังพุ่นแล้วนี่ถ้าเป็นสร้างนี่คือสีสางได้ฮอดดูคติซูเปอร์เล็กกะลา1299พุ่นแล้วนี่สร้างชาติยังอยู่เลยนี่ อยากรู้ว่าเป็นหยังบักทองคือขาแม่เลยดิ
ทักแล้วมาลูกร่างแล้วนี่มันจะแนวกินแถบๆนี่
ใส่เดี๋ยวนี้แนวกิน
กินให้ลูกกิน
เอ้า
นี่กิน
ใส่แนวแก่ข่อยเอ้ยบ่แม่น ขึ้นหน่อยแท้เดี๋ยวนี้บัดเอาไปวัดเข้าไปหลายอยู่ฮักพาก็ฮักลูกเดี๋ยวนี้เอาผ้าพุ่นมาไถหน้าแทนข่อยเอ้ยบ่แม่นแทนลูกอะ
บักขี้คานี่มันคือว่าแนวนี่วะฮะปาดิโท บาปมันได้กินข้อ
บาปมันมาขี่มังกรสูบซิกามาหาดอกด้วยเดี๋ยวนี้เฮ้อ
มันเว่ามึงมันเถียงข้ามมาโกกขาก
สนับสนุนโดยมิวสมุนไพรขมต้องผสมมิว
ใส่ไรซ์เปิดเบิ่งดู
นี่นายต้องล้อเราเล่นแน่ๆเลยไม่ใช่เราโมโหแล้วเหรอข้าวอ่ะ
มันมีสำนีบ้า
เขามันก็ไม่ทำนี่ดาดาเดี๋ยวมึง หน้ามึงก็ถ่ายนั่นแล้วนี่กันนั่นเราแม่ก็เอาไปเขาโคกันดำน้ำเขาเบิดแล้วเอาไปทักษิณหนู
แม่งว่าแม่นช็อกเกอร์บอล เฮ้ยมึงอยากเป็นมาล่างที่เท่ามึงเห็นกูเป็นดาราตลกเตะรู้จักว่าสอดีผาฮอมอ่ะเฮ้ยกูเป็นหม่ำเท่งหนองแน่นี่ กูจะแปลงร่าง
แล้วกินถั่วนี่ก้อนนี่ถั่วเซียนนี่ฮะกินแล้วจะอิ่มพอไปเก็บมือเก็บขึ้นได้ไดเก็บคงเก็บขี้นี่ได้แม่ได้มาแต่หอควายคาดินมาดู
ผู้ขิวขิวขิวขี้บ่เชื่อดอกเจ้าเบื้องดาวก่อนบอลไล่พวกล่ะเจ้าไม่ใหญ่นั่นก่อนกูอยู่ใส่หรอ
เอ๊บักฉันดานนางดีอยากอยู่อยากตายฮะกูหูบัดดามือมึงสิเฮ็ดหยังกูมื้อนี้กูอ่านบทมาเบิดแล้วมื้อนี้มึงตายละชุนกูบ่มีตาเด้
ไม่ได้มีไว้ขู่นะ
กูบ่ได้ขู่ บักท้องเดชบักฉันดาน
แม่ก็ได้เนาะ เอ้ยลูกก็อยากหยอกแม่ซื้ออยากแม่เขียนไหม
หยอกแน่
บ่ได้ยิบมาสีฟ้าดอกเอามาเป็นไดเรคเตอร์ฮึ่ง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 ถ้ายังเป็นแบบนี้กูได้ตายค่ายหน้าคักๆเราต้องจัดการให้มันเด็ดขาด
แน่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 มึงนะมึงเล่นที่เผือบ่ฮะมึงกินข้าวเดี๋ยวนี้มากินข้าว กินข้าวพาหัวตายมาแล้วไปพ่อมึงตายกันเนาะกูคู่มากินข้าวนี่เด้ สันดานย่างดีนี่มากิน กินมันแซ่บๆกันนี่ มือขวามือขวาผู้ใดสอนมึงจกเขามือซ้ายเลยดิมาจกตับพอตับแม่งูจักบ่
ยืนซ้ายมาจับมือกันมัน
เอ๊ะเชื่อมือขวาใช่ไหมกินมันแอบกินแอบ กินลงไปเออนี่นะอย่าหักอย่าหักอย่าหักลูกลั่นนะนี่
ปุ๊บปุ๊บเอาอีกแล้วแม่ยายห้านี่
ตัวไอริว
เที่ยวก้อนกระทืนผัวเที่ยวนี่สิทื่นลูกอีกทีเป้าเย้า
แกเป็นใคร
กูนี่ละคือ
หูปากกินมึงก็กินกินพาหัวใจมึงลงไปกินมันเอ็มนี่
เว้ยอีเท่านี่แม่อีขาวอีแต่แง่กูดิ
ถ้าแม่มันตายโลด
อย่าขาเบิด
ลูกกูจะกินเข่านี่ไม่เห็นมาเนี่ยกูได้ใช้จะมากวนลูกกูเกี่ยวไปตายแท้ก็ไปแนวกินกูเอาไปให้แล้วน้ำเอาไปให้แล้วเราโทษเราขาวจังหวัดเราเอาให้แล้วยังกับเกียร์ให้เบิดแล้วไหม
ให้ก็ให้กูกินหน่อยๆอย่าแต่กวนซุปกูเดาขี้มากวนน่ะปั้นเท่าขี้ตานี่ปั้นหน่อยๆนี่ทูบก็มาจุดให้กู
ถูกมันเบิดเนาะ
ทูบมันเบิดกันใส่เทียนภาษาเหลี่ยมไงน่ะจุดแม่นข้าน่ะโลดสัมพอลูกมึงจอยเนาะมือใดกูกินบ่ทันหมดจอยกินก้อนเบิดน้ำบวงน้ำหวานหยังก็ไปว่างไว้
เฮ้ยอยู่ว่าลูกกูสูบมาเด้ยังมึงว่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
มันสูตรมันอะไรคนคือผู้ใดใดมันสูตรมันขยันเฮ็ดในเฮ็ดหน้าใดจะมาว่าลูกกับลูกกูเป็นคนดีใด
ท่านได้ว่าจบอยู่หาหน้ากัน
เย้าคือบอกไงแม่มันแข็งกูมาหามึงได้มาเนี่ย
โอ้ยอย่าไปมากเถอะแต่นี่บัวเขาจ่ออยู่
ไอ้ล่ะคอนกูอยู่ไหน
ว้าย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 
ถามมึงอยู่ไหนถามมึงอยู่ไหน
มันเอาแท้ตัวนี้
ฮะ
มันเอาแท้ตัวนี้
หาแดกเองกับบ่เป็นนี่ยากน้ำกูมึงสิแดกบ่เข่า
มึงคิดว่ามึงไม่ปีนละใจไงติฮะมึงคิดว่ามึงปีนแล้วไม่ปีนแล้วมึงบ่ยานคนติฮะ
ว่าแล้ว
มึงมีกูก็มีคือกันเหรอฮะปืนกูอยู่ไส อัน
ตาท่าน
พวกครับปืนอยู่ไสครับ
มึงกับกูอย่าพาว่าพวมกันดิ
เออ
มึงกับกูมาโอซบกันเฮ้ย
เอา
มาสู้กัน
ใจหายเด้ปัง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  ปัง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  ปัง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 
ที่โดดฉุน
มึงตายแล้ว มึงตายแล้ว
จังได้เราก็เป็นแม่กูคือเขาหาข้าวหาน้ำให้กูกินแต่น้อยๆพุ่นถึงเราสิใจให้หนาคือผู้ก่อการร้ายหัวรุนแรงแต่เราก็เป็นแม่กูมือนี้ล่ะกูสิตอบแทนเราด้วย ตาแฮดส่งปืนให้ข่อยแน่ข่อยสิส่งเราไปสวรรค์เราสิได้สบายสิบ่ได้มาต้องหาข้าวหาน้ำให้ข่อยแล้ว
เอา บักลูกโทษนะพี่กูเฮ็ดแนวกินให้มึงจะแตกแดกข้าแล้วมึงตอบแทนกูสิบ่ฮะ ปาด ไอ้บ่ได้ขายแล้วโทรหาตัวทอยก่อน ฮัลโหลเท้าเจ้าอยู่ขุมไหนเลยนี่ขุมที่เกียรติ ลงไปเลิกแท้ยกกันโอ้ตายเลยใบน้ำในกระทะทองแดงฮะอีกปีกกนิ้วอีกวายขึ้นมาซอยไข่ได้เพียงล่ะฮะยกมาบันบ่ให้ขึ้นมาเฮ้ยบอกผัวถัดทัวทั้งที่ตอนยึดทั้งโลกมนุษย์มาหน้ามึงบ่เป็นคนดีมึงมาคนทัวมึงร้อยกินข้าวเปียกกูตายโลดบักฮามึงย่ำกูต้องการมึงบ่เคยอยู่ใกล้กูดอกชัดหมา
แม่ยอมจำนนซะแหงเถ่าแหงทรมานไปใส่มาใส่กันยาก
แมน แมน
ตายตายให้มันแล้วไปซะคอยสิบวชจูงให้เจ้าดอก
เบิดเท่านั้น นั่นละทางออกที่ดี
มึงถือบวชนักพันธานไหนบ่มาถามพันธามึงจะบวชได้เสียค่าซื้อผ้าไตรจีวร
อุ้ยเจ้าเสพคอยบวชเอาเสาศาลาตัวนี้ในรักษาพรรษาหือ
เจ๋มันลูกหวันมันเป็นเจ้าฟ้าวาดดิ
ยายขี้ได้ก็บวชได้พรรษาหนึ่งไปบวชกับอาจารย์จดอันทาโตน่ะที่ดินมูลมั่งถังหนาอย่างกูเอาให้มึงปัดวัดแต่มึงยอมแพ้กูหมดนี่ไปไถหน้าให้มันแล้วหุบปาก
เฮ้ย แต่เรา เดี๋ยว แต่เราถือ
บักผีหลอก
เราถือกล้องอยู่ด้วยอันอาจารย์ตัวอันทาตัวนะ
อาจจะโคตรแม่งไปสิถือก่อนเอาไป มึงไป ไปไถหน้าให้มันแล้ว
ที่เคยเป็นเรื่องน้อยไม่ปัญหาก็ย้อนเจ้าแล้วกดขี้ข้อเมียงข่อย toxic bully body shaming กับแม่นเพิ่นเลยข่อยก็เลยกลายเป็นเด็ก introvert บ่มีหมู่บ่มีพวกครบเลย
โอ้ถ้าน้อยแม่หน้ากูไถบ่แล้วเนาะ
อินโทรเวิร์ด
มึงใช้กูตายได้เลยแม่นบ่ฮะเสียกูตายให้ได้เล่นบ่ มึงกูชุนนะบ่
ชิบหายแล้ว
แม่นหยัง
หวานเรากำลังสิคืน
ฮะ
มึงมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันแม่ชีเฮ้ยมื้อนี้วันพระ
เฮ้ยชิบหายแล้วหวานคืน
วันพระไงพ่อ
แขนซ้ายการบักยอม ตีบวกล่าง
บอกแล้วบอกแล้ว ถึงแสนแล้ว
หัวค้อนปอนบักบีเอาไว้มั่งสารเคลือบห้าขี้
เฮ้ยแม่เคยแพ้ยังวะนี่
เคยแพ้หมอนวดที่ขอนแก่นไปนั่งพูอยู่หลังกองอะละ
เอา
ยิ้มยิ้มยิ้มเฮ้ยพ่อแม่น เกิดมาลักษณะเบิร์ดสุยางอะละแข็งคือยังนี่ตัวไม่ไงนี่สาธุใหญ่ผู้ขาบาปเด้อกูเคยเบียร์แล้วอยู่เทื่อนึงไอ้เหี้ยมเดียวเศร้าไหมนั่งซื่อๆอยู่ปานรูปปั่นว่ะเฮ้ยนั่นแหละ
พระอาจารย์นั่นน่ะ
พระอันไหนอาจารย์ยอด
ตอนอนาโต สิง
แม่น มีเทื่อนึงในพุทธกาลน่ะ
เทื่อไหนอะ
เราเคยไปนั่งฟังพระสวด
พระสวด
แม่นบัดที่นี่เรานั่งหาง ของเราสวดแค่กับพระ
แค่
พระยังแพ้คิดเอาอะ
เฮ้ยเอาดีๆเลยสิตายห่ากันเบิดแล้วยังติดตลกอยู่ตีกูเลยสิบ่มีหม่องอยู่
ท่านพี่ <laughs> ท่านพี่
เรานั่งฟังพระสวดสวดโดนโดนเราก็ฟังอยู่นั่นล่ะสวดแข่งกับเพื่อนนั่งห่างแม่นบัดที่นี่เกี่ยวกินตีนนอนอยู่โรงพยาบาล3 เดือนเลือดดำนี่ไหลออกหูออกปากเบิดนี่ว่าแม่นสิได้เผาเราแต่มื้อนั้นแล้วเดี๋ยว
มึงแน่ใจนะว่าแม่มึงนี่เป็นคนขนาดว่าได้ตายนี่ แม่มัน
โทรดู
กูบ่มีโทรศัพท์
มึงอะไรโทรกูฉีดโทรจังใด
มึงโทรไอ้เป้
มึงอะไรเธอ
มึงมาเลย ว่าหล่นย่างไก่มานี่ไปวะ
หยุดเถอะอานนท์
อานนท์แม่ยังไหนกูท่องล้วน นมัสการข้าหลวงติง
โยมจำได้บ่ตอนปี90งานหมอลำแค้นอยู่หนองตาหน้ามื้อนั้นโยมเมากลับบ้าน
จำได้ค่ะน้อยจำได้แต่ว่าเต้ยอยู่หน้าห้านแต่ก็เมาเมื่อบ้านภาพตาตื่นนี่แค่อยู่กองเฟื่องไม่มีไผเลยแต่งมีแห้งมีแห้ง
นั่นแหละโยมอาตมาเป็นคนโซโลเอง
ถ้าก็แสดงว่าบักท่องดีดนี่มันเป็นลูกของเฮาแม่นบ่หลวงเต็ง
บ่แมนอาตมาเป็นหมันอาตมาหูเบิดแล้วมือแห่เทียนพรรษาอยู่วัดมือนั้นกล้องวงจรปิดก็บันทึกไว้หูเบิดเลยไปยังเทียนพรรษามันคือหัก
ปาราชิกปาราชิกเป็นพระเป็นเจ้าในมหาปาราชิกถุยเป็นพระเป็นเจ้าในมหาว่าแน่จังไรสิเดี๋ยวกูจะแต่งเดี๋ยวกูจะแต่งนะอีกระเทย
มึงสีกระเทยทงบ่ทำแม่งเลยเอาปืนมาเอาปืนมา มือนี่ล่ะกูสิเอาปืนนี่ล่ะเทศให้มันฟังนี่มึงดูเป็นไง
ไป
ลูกปืนให้จังกูไม่ได้หรอก
เดี๋ยวกูใส่วิชาที่กูร่ำเรียนมาจากวัดพระบาทน้ำพุ มึงถ้าเบิ่งให้ดีๆ
เฮ้ย
โดน
หาย
ยังระบาด
แมงพระทิตย์แย่งตาไอ้บ่แมน
เรียบร้อยที่มันเคลน้องๆ
สนับสนุนโดยมิวสมุนไพรขมต้องผสมมิว